สวัสดีครับ ผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ วันนี้มาที่เมืองเลย ก็มีความยินดีครับ จะเอา ศาสตร์และก็ศิลปะโบราณมาฝากกันนี่คือดอกฝ้ายนะครับ จะเห็นเป็น ป้องๆตุ้มเป็นตุ้มๆนั้นข้างในจะมีเม็ดฝ้ายนะครับ แต่ก่อนที่จะเอาปุยฝ้ายหรือว่าใยฝ้ายเนี่ยเอาไปใช้งานเพื่อปั่นเป็นเส้นใยเนี่ยเขาต้องมีการเอาเม็ดพวกนี้ออกก่อนนะครับ มาดูว่าวิธีการโบราณเนี่ยที่เขาเรียกว่าอิ้วฝ้าย อิ้วฝ้าย อิ้วฝ้าย อิ้วฝ้ายเนี่ยนะครับทำยังไงครับ ก็คืออันนี้เป็นมีฝ้ายสีตุ่นด้วยนะฮะฝ้ายสีคล้ำๆเดี๋ยวเราจะเอาเม็ดออกด้วยเครื่องมือโบราณครับผม
เงินมีพอ ก็ ทั้งหมู่บ้านนะพอทั้งหมู่บ้านนะ
นี่มันเป็นนุ่นเหรอครับ
อันนี้ฝ้ายอ่ะต้นฝ้ายมาจากต้น
นี่สีตุย
สีธรรมชาติ
ตุย สีตุย ตุยตุยนี่ตุยตุย
แต่หา
ตุยฝ้ายตุยค่ะ
นุ่นกับฝ้ายนี่อันเดียวกัน
ไม่ อันนั้นเป็นต้นใหญ่อะ ก็เลยฝ้ายนี่ก็ทำมาแต่พ่อแต่แม่แต่ก็ทำไม่ให้มัน ขาดนะถ้าเราทำเกินปีหนึ่งอ่ะ มันจะไม่ออก มันจะหมดไปเลยมันจะไม่เกิด ถ้าเราไม่ทำต่อกันมา ค่ะ
สีน้ำตาลนั่นคือสีของที่นี่เหรอคะ
ฝ้ายตุยค่ะ
เป็นพันธุ์ของเขาเลยที่ผลิตสีนี้
พวกทางใต้อเมริกา
แล้วตัว ต้นไม้มันจะคล้ายกับตัวฝ้ายสีขาว
เนี่ยค่ะ
เนี่ยต้นสดๆเนี่ย
เลยค่ะต้นสดๆค่ะ
ต้นฝ้าย
ต้นไม้บังอยู่นะ
ไม่มันเล็กเพราะว่ามันไม่มีปุ๋ยมันใส่อันนี้นะถ้าอยู่
อันนี้เขียวหรือยังไล่
เคยเห็นว่าสูง
ยังค่ะ
แค่เอว
ยังไม่มีเม็ด
แต่อันนี้เราปลูกที่ไม่มีปุ๋ยที่มันที่ไม่ดีนะ
อันนี้ยังไม่ได้ดีดนะคะยังไม่ได้เอาเม็ดออกอะค่ะ
อันนี้เดี๋ยว
อันนี้อิ้วฝ้าย
เนี่ยแม่กำลังอิ้วอยู่
นี่ก็เมล็ดออก
มันค่อนข้างฟูแล้วใช่ไหมคะอิ้วเสร็จแล้วเดี๋ยวไปดีดค่ะ เดี๋ยวจะมีการดีดมันจะฟูฟ่องเหมือนไอ้ขนมอะไรอะแป้งไหมอะขนมไหม
มันฟูๆเลยเนี่ย
ทำไมที่นี่
สายไหม
สายไหม
ส่งออก
ตอนนั้นส่งธรรมชาติ
ไม่ค่ะ
ทำไมถึงส่งออกได้ มีอะไรที่เขาสนใจเราเอาเรา
มันมีเจ้าของโรงแรมรถสุพลอ่ะ3 3 3 3 4 แล้วทีนี้เราทำให้เขาไม่ได้แบบนี้ทำอยู่ตั้ง3 ปีเขาเอาอะไรมาให้กว่าจะดังขึ้นแต่เพราะว่า
เฮ็ดยังครับ
ให้ผักสวยอะไรเขาก็มาให้เราเลยอ่ะ
ถือว่าแรกๆเขามาช่วย
เอาเม็ดออกมาครับ
จ้ะเอาเม็ดออก
เอาเครื่องมือมาเองเราหลังก็มีคนมาช่วยคือใครบ้าง
ก็มี ทั้ง ทุกหน่วยงานอ่ะกรมอุตสาหกรรมที่เราช่วย
เม็ดออกทางไหนครับเนี่ย
เม็ดออกทางนี้ค่ะ เม็ดออกทางนี้
ก็พาไปขายค่ะ
นี่
อ๋อเป็นร่วง อ๋อนี่เป็นเม็ดฝ้าย
เห็นกระเป๋าเห็นลายเสื้อ
อันนี้เป็นยองมันค่ะ
เขาก็
นี่เป็นอะไรนะ
ตัวอย่างอ่ะ
ฮะ
อันนี้เป็นอะไรนะ
เป็นปุยฝ้าย
หน่อยอะไรเนี่ย
เป็นปุยเป็นยองฝ้าย
ยอง
จ้ะ ออก
เขาส่งเสริมค่ะ
คือเริ่มจากการมาสำรวจหมู่บ้านที่สะอาดที่ดีทางด้านของจริยธรรมและปลอดยาเสพติดเมื่อ 2524 แล้วก็เผอิญมาปะกันโดยบังเอิญนะคะที่ชาวบ้านแต่งตัวออกมาอย่างคุณแม่เนี่ยเป็นผ้าที่ทอกับมือทำเอง แล้วตอนหลังเขามีการมอบรางวัลให้หมู่บ้านนี้เมื่อปี 2525 เป็นรูปธรรมและ
อ๋อนี่มาอันนี้ อันนี้เป็นดอกฝ้าย
เป็นดอกฝ้าย
มีรางวัล
อันนี้มา
จ้ะ
ละแล้วก็มีการพัฒนาเ
อย่างนี้เลยใช่ไหมครับดอกฝ้ายเป็นอย่างนี้
จะเป็นแบบเนี้ย
ป็นกลุ่มกันขึ้นมาเป็นวิสาหกิจ เพื่อสร้างรายได้กระจายรายได้เป็นแบบรูปธรรม
แล้วเม็ดก็จะอยู่เป็นตุ่มๆข้างใน
จ้ะแล้วก็ไปปิดออกมาจากต้นมันนะ
ขึ้น
แล้วก็คนแล้วก็ทีนี้มาปี
มันจะย้อยลงมาแบบเนี้ย
อ่าครับ
ตอนนั้นเรา
เนี่ยเหมือนกับที่อยู่ต้น
แบ่ง
ครับ
เสานะคะ
แล้วเรื่องแบ่งนะ
เก็บมา
แต่ก่อนเราเอามารวมกันแล้วเรา
อ่า เนี่ยครับแล้วก็อิ๋วฝ้าย
จ้ะอิ้วฝ้าย
แล้วก็ขายของใครของมันเนี่ยมันก็แบ่งกันนะแต่ละเดือนอะไรมาแต่ปี3แต่ปี4 4 5เนี่ย4 3 4 3อันนี้มันเหมือนกับจะทะเลาะกันไง
นี่ครับวิธีอิ๋วฝ้ายที่บ้านก้างป่า
ก็เลยเอา ไปคิดกันใหม่ตอนนั้นเขาเอาฝ้ายมาให้ประมาณ 60,000 บาท
ตำบลชัยพฤกษ์ใช่ไหมครับ
จ้ะตำบลชัยพฤกษ์จ้ะ
เอาฝ้ายมาให้รวมกลุ่มกันทำใหม่อะไรเนี่ยพวกนี้เขาเลยไม่อยากเอาไป
เลยนะครับ
ก็เลยให้แม่ให้คุณแม่น่ะรับรองซะ ว่าจะรับรองเงิน60,000ยังไม่ให้หายไปไหนแต่พวกเราจะเอาได้ไปถ้าขาดเหลืออะไร เขาจะค่าทออย่างเดียว คนทอก็จะเอาค่าทอ
ก็
คนปั่นหลอดก็จะปั่นหลอดแล้วก็แบ่งทีนี้มันจะดีกว่าเพราะว่า
เทคนิคนี้เครื่องมือนี้ไม่ได้เห็นมานานแล้ว
คนย้อมเขาก็จะเป็นหม้อละ200 บาทอะไรเงี้ย คนปั่นหลอดนี่เอาหลอดละ